กราบสวัสดีพี่พี่ชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบโจรสลัดปลาหมึกนะครับ โอเคก็เป็นจี้เครื่องรางที่ทางเกมเคย spoil มาก่อนล่วงหน้าแล้วนั่นเองนะครับ พร้อมกับจี้เครื่องรางสุดแกร่งที่กลับมาให้ตามหาอีกครั้งนั่นเองนะสำหรับอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกโจรสลัดนะครับความสามารถคือแปนโดดนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับ แล้วก็จัดโอลิมปิก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมไปถึงกัน debuff หกสิบเปอร์นะ ดูผิวเผินแล้วเนี่ย มันคือความสามารถเดียวกันเลยนะครับ กับจี้เครื่องรางชิ้นนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์เขียนแบบกัปตันลาดตระเวนนะครับ อืม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอตัวแปน ยู เอฟ โอ อ่ะ เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย แค่ต่างกันเพียงแค่เรื่องของแปนโดดนะครับ จากตัวปลาหมึกเนี่ยมันจะเป็น ห้าสิบห้า นะครับ ที่เพิ่ม base มาให้นะครับ ตัวของกัปตันอวกาศอ่ะมันจะเป็น ห้าสิบ ส่วนกัน debuff เนี่ย แน่นอนว่าต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือกัน debuff ของปลาหมึกอ่ะมันจะอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แต่ตัวของกัปตันอวกาศอยู่ที่ หกสิบห้า เลยนะครับ ซึ่งพี่ๆก็ลองทบทวนกันให้ดีนะครับ <laughs> ว่าจะทำเวอร์ชันไหนดีนะครับ อ่าสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีเวอร์ชันตัวกัปตันอวกาศนะครับ ก็สามารถตามหาของเวอร์ชันปลาหมึกโจรสลัดทดแทนก่อนได้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ ต่างกันลดหลั่นแค่บางอย่างนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าการ debuff เปอร์เซ็นต์สูงๆอ่ะดูดีกว่านะครับ ต่อให้เปอร์เซ็นต์แปนโดดมันเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับ แปนโดดบางทีมันก็ชอบแกงไงนะครับ บางทีทบไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับ <laughs> เออ ก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะครับ ส่วนแปนตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับตัวละครอะไรใน meta บ้างนะครับ ผมจะขอบอกว่า มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับ อืม เพราะว่าตัวละคร ใน meta ยุคนี้ส่วนมากนะนะครับ มันมีแปนโดด มี skill สร้าง land ในตัวนะครับ รวมไปถึงมี skill ป้องกัน debuff ในตัวให้อยู่แล้วนะครับ อืม ผมก็เลยคิดว่าแปนโดดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดที่จะต้องมีติด ไอ ดี ไว้นั่นเองนะครับ และการกลับมาของ สาม จี้เครื่องรางมีอะไรบ้างนะครับสำหรับหมวกท้องฟ้าแน่นอนนะครับว่ายังเป็นจี้ที่ยอดนิยมแล้วก็ติด meta อยู่นะครับ ถึงแม้การมาของไบซูเปอร์ดิเมนชันนะครับอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวของหมวกท้องฟ้าตก meta เลยซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า ตัวของหมวกท้องฟ้าเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดที่ดีกว่าตัวของไบอยู่นะครับ นั่นก็คือการ teleport นะครับ ข้ามสิ่งกีดขวางสิ่งดักจับสิ่งอัญเชิญได้นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งไบมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ยังไงหมวกท้องฟ้าเนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งในจี้ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ที่ผมแนะนำพี่ๆให้มีติด ไอ ดี ไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ คือมันสามารถไป adapt ใช้กับทุกตัวละคร meta ได้เลยนะครับทำให้สามารถประหยัดช่องจี้เครื่องรางได้ดียิ่งขึ้นเลยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ส่วนนะครับตัวของบอร์ดนะครับ บอร์ดโดนลูซูเปอร์ ตัวนี้ก็เป็นจี้ชาร์จโลซูเปอร์เนาะ แล้วก็เป็น land ผุดโดนก๊อปปี้รวมไปถึงยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ ถามว่ามันน่าใช้ไหมนะครับ ผมคิดว่า ส่วนมากคนไปใช้เป็นตัวของบอร์ด drop โลซูเปอร์มากกว่านะครับ อ่า มันจะได้ skill teleport มาช่วยในการโจมตีแล้วก็ teleport ไป ทำรูปแบบเกมได้นั่นเองนะ ซึ่งตัวบอร์ดโดนซูเปอร์มันก็ดีแหละนะครับ แต่ว่ามันมีจี้อื่นนะครับที่เป็นทางเลือกที่ดีกว่าของมันนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับตัวของราชาที่ถูกในประเทศสายลุงนะครับ เป็นจี้ป้องกันนะครับ แล้วก็เป็นจี้อ่า skill passive แทบทุกอย่างเลย <laughs> นะครับ ก็คือมีทั้งเนรเทศนะครับ มีการขังคุก แล้วก็ตัดการทางฟ้านะครับ ถามว่าเหมาะกับตัวละครอะไรนะครับ เหมาะกับทุกตัวละครเลยนะครับ ที่ต้องการป้องกันขังคุกนั่นแหละนะ ซึ่ง ตัวละครที่มันมีป้องกัน debuff ในตัวใน meta เซิร์ฟไทยตัวเนี้ยมีประมาณ สาม ตัวได้มั้งนะครับ ทั้งสไปก้าออโรราสปาร์กี้แฟงกี้อ่ะผมคิดว่าเหมาะกับจี้ชิ้นนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ครบเครื่องทีเดียวเลยนะครับ มีการขังคุก มีการ debuff การอัญเชิญให้นี่คือครบเครื่องแล้วนะครับอ่าแต่ว่ามันก็ต้องจัดเซตจี้เครื่องรางให้มันดีๆ ให้มันเสถียรยิ่งขึ้นนะครับ จะได้มีองค์ประกอบที่มันครบถ้วนนั่นเองนะ ถามถึงความน่าหาก่อนนะครับ ผมคิดว่า จะมีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวของมันเนี่ยเหมือนเป็นจี้เสริมช่องว่างนะครับ ที่มันมันว่างจริงๆอ่ะนะครับ ถึงจะเอาใส่ได้นะครับ <laughs> ก็ลองพิจารณากันดูอีกทีนะครับ ถ้าหากว่าพี่ๆมีเซตที่คิดในหัวอยากจะ adapt ใช้กับชิ้นนี้ก็ไปจัดหาจัดทำกันได้ไม่ว่ากันนะครับ โอเค ส่วนตัวของกิจกรรมอ่า Power Halloween นะครับ ผมหาก่อนนะ เหมือนมันมันมา spoil นิดนึงอยู่นะเนี่ยพบกับจี้เครื่องรางใหม่ Halloween Power เติบโตลดลงนะครับ ความสามารถเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดู แล้ววิธีการตามหาไม่ใช่ให้ง่ายนะ คือต้องเติมเงินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าต่างเติมเงินอยู่ ตัวของ Power Halloween หมวกต้อนรับนะครับ อ่ะ คุมเต๋า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลัง สอง turn ก็คือ turn ที่สามนะครับ เข้า turn ที่สามของเรา ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ <laughs> เข้า turn ที่สามของเราเนี่ย การแสดงผลลดลงอีกลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าคุมเต่าจะเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นหมวกต้นเกมนะครับ อ่า ภายในสอง turn แรกอ่ะ เราต้องลำฝ่ายตรงข้ามให้ตายนะครับ เออ เราต้องทอยให้แม่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ คือมันให้มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมคิดว่า เหมือนจับวางอ่ะนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ ส่วน skill การบังคับย้ายกับ อ่า บัตรเชิญเนี่ย ก็ยังเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมอยู่กับตัวของหมวกต้อนรับนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับ อ่า ปืนหมัดรถซูเปอร์ Power Halloween นะครับ มันก็คือจี้ปืนหมัดรถซูเปอร์นะครับ ที่เป็นปืนหมัดแล้วก็มีการ debuff ในตัวนะครับ แต่แค่ว่ามันจะเพิ่มนะครับ boost ต้นเกมมานะครับ สอง turn แรกอะนะครับ มันจะเป็นชาร์จโลซูเปอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลัง สอง turn ก็คือ turn ที่สามอ่ะ มันก็จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วน skill ปืนหมัดแล้วก็การ debuff ก็ยังให้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมอยู่นั่นเองนะ ก็เป็น ผมคิดว่าไอ้ตัวไอ้ปืนหมัดรถซูเปอร์เนี้ยน่าจะเสถียรที่สุดแล้ว <laughs> นะครับ ไอ้ตัวหมวกเนี่ย หลัง สอง turn เนี่ยคือทอยเป๋แน่นอนอ่ะคุมเต๋าเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> คือทอยไปต่อไม่ได้แล้วนะครับส่วนไอตัวปืนหมัดรถซูเปอร์เนี่ยผมคิดว่าดีนะครับเพราะว่ารถซูเปอร์มันยัง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับมันยังมีโอกาสที่จะชาร์จโล่ได้เรื่อยๆอยู่นะครับเออก็ยังโอเคอยู่นะครับประมาณนี้แต่วิธีการตามหาเนี่ยค่อนข้างยากไปหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะรับรู้ได้เลยนะครับว่าจะสุ่มได้เป็น อ่าตัวของจี้เครื่องราง Power Halloween สองชิ้นใหม่ล่าสุดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ตัว Halloween เวอร์ชันเก่าๆอยู่นะครับอืมซึ่งตัวเก่าๆที่ได้เนี่ย อันที่ดีสุดก็น่าจะตัวหมวกราชาในประเทศรองลงมาผมจะยกให้เป็นไบเกอร์กระต่ายดำนะครับแล้วก็หมวกโลซูเปอร์นะครับที่เหลือก็ ไม่ค่อยน่าหาแล้วอะนะครับประมาณนี้คือมันมี rate drop หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบแล้วซื้อได้ครั้งเดียวด้วยอะดูดิเนี่ยครั้งเดียวแล้วสุ่มสองกล่องอะนะครับถ้าดวงดีก็ได้แหละนะครับประเด็นคือมันจะได้ไอตัวปืนหมัดรถซูเปอร์หรือว่าตัวหมวกต้อนรับหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็อยู่ที่ดวงของพี่ๆนะครับอยู่ที่โชคชะตานะครับว่าจะสุ่มได้อะไรนั่นเองนะก็ขอให้พี่ๆโชคดีในการตามหาอีเวนต์ครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่ง เวอร์ชัน Dark ในรอบนี้นะครับทางเกมให้ตามหาได้แค่หนึ่งชิ้นนะครับเนี่ย คาถา Dark ฟักทองเนี่ยนะครับตามหาได้นะครับก็ไปตามหากันนะครับอยากได้ชิ้นไหนไปจับจองกันได้นะครับส่วนตัวของ อีเวนต์ Arena นะครับพี่ๆท่านใดที่เล่นหุ่น Arena ครบสิบเกมนะครับจะได้เป็นตั๋วตัวนี้มานะครับ Arena แลกเปลี่ยนเนี่ยแล้วพี่ๆก็มาแลกเปลี่ยนเป็นหมวกท้องฟ้าสิบรอบนะครับพอเล่นหมวกท้องฟ้าครบสิบรอบแล้วนะครับก็สามารถมาแลกเปลี่ยนเป็นของขวัญสำเร็จได้นะครับได้ครบทั้งสามอย่างนี้เลยนะครับทั้งตั๋วแปรรูปเพชร หนึ่งพัน แล้วก็แพ็กสติกเกอร์อ่าสามดาวเนี่ย อ่าได้ทั้งหมดสาม สามใบนะครับอืมได้รับทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคก็ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับในการตามหาอีเวนต์นะครับของอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกโจรสลัดในรอบนี้รวมไปถึงการตามหาจี้เครื่องรางที่กลับมาเลหลังอีกครั้งนะครับผมช่วยพี่ๆในการประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยแล้วนั่นเองนะครับคิดว่าพี่ๆน่าจะชื่นชอบในการรับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ